สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ โดยครูออค่ะ ค่ะ เรื่องแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนเรื่องพยัญชนะไทยนะคะ คุณครูก็มีข้อแนะนำสำหรับนักเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาพยัญชนะไทยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำแบบเรียนหลักภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เล่มที่ 1 นะคะ ที่นักเรียนมีอยู่นะคะ มาเรียนไปพร้อมๆกับฟังคุณครูอธิบายได้นะคะ ซึ่งเนื้อหาเรื่องพยัญชนะไทยนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 1 ของแบบเรียนหลักภาษาไทยนะคะ ในหน้าที่ 1 นะคะ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ แล้วก็ไตรยางศ์อักษร 3 หมู่ อักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนสามารถนำแบบเรียนนะคะ มาเรียนรู้ควบคู่ไปกับการฟังคำอธิบายของคุณครูได้ค่ะ ค่ะ พยัญชนะไทยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 44 ตัวด้วยกันนะคะ เราสามารถเอาพยัญชนะไทยนะคะ ทั้งหมด 44 ตัวนี้นะคะ มาแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้อยู่ 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ เรียกว่าไตรยางศ์อักษร 3 หมู่ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ไตรยางศ์อักษร 3 หมู่มีอักษรอะไรบ้างนะคะ มีอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ ค่ะ อักษรสูงนะคะ อักษรสูงจะมีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอถุง ฐอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สบฤๅษี สอเสือ และหอหีบค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าอักษรสูงนี้จะมีวิธีหลักวิธีการจำยังไงกันบ้างนะคะ มาดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
อักษรสูงมี 11 ตัว ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ อักษรสูงผันได้3เสียง คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา รูปสามัญเป็นเสียงจัตวา รูปเอกเป็นเสียงเอก และรูปโทเป็นเสียงโท ตัวอย่างการผันอักษรสูง ขา ข่า ข้า เฉ เฉ เช่ โถ โถ โท่ ผึง ผึ่ง ผึ้ง ฝา ฝ่า ฝ้า เสือ เสื่อ เสื้อ หาม ห่าม ห้าม เราสามารถจำอักษรสูงในรูปแบบประโยคต่างๆได้ เช่น ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เสือผอมฝากข่าวถึงฉลามหิว ตัวอย่างคำที่ใช้อักษรสูง ข้าม เข่า แขน ฉัน ถาม ถุง ท่า แผน ผ้า แผ่น ไฝ ฝ้าย ศีล เสื้อ สี่ ห้า โห
ค่ะอักษรกลางนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ได้แก่กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปา และออ่างค่ะ ค่ะเราจะมาเรียนรู้วิธีการจำกันในคลิปวิดีโอนะคะ
อักษรกลางมี9ตัว กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง อักษรกลางสามารถผันได้5เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์โดยใช้อักษรกลาง กา กา ก้า กา กา โจ โจ โจ้ โจ โจ ดี ดี ดี้ ดี ดี ตู ตู่ ตู้ ตู ตู บาน บาน บ้าน บาน บาน เปา เป่า เป้า เป๊า เป๋า อาน อ่าน อ้าน อาน อาน เราสามารถจดจำอักษรกลางในรูปแบบประโยคต่างๆได้ เช่น ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เจ้ดูบ่อปลากับอาตี อาตีกินปลาดิบจนเบื่อ ตัวอย่างคำที่ใช้อักษรกลาง ปู่ ป้า อา ตา ดู จาน บ้าน แก่ แต่ ไป ได้ ใจดี ใบบัว ปลาเก๋า อากู อาตี จ๊ะจ๋า อุ๊ย
ค่ะ ต่อไปเป็นอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะมีอยู่ทั้งหมด 24 ตัวนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ ว่าทั้งหมด 24 ตัวจะมีตัวอะไรบ้างนะคะ
อักษรต่ำมี 24 ตัว คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ธอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก อักษรต่ำผันได้3เสียง รูปสามัญเป็นเสียงสามัญ รูปเอกเป็นเสียงโท และรูปโทเป็นเสียงตรี ตัวอย่างการผันอักษรต่ำ คา ค่า ขา งอ ง่อ งอ ชำ ช่ำ ช้ำ โซ โซ่ โซ้ ที ที่ ที เนา เน่า เน้า พอ พ่อ พ้อ แม แม่ แม้ ยา ย่า ย้า เรือง เรื่อง เรื้อง เลือน เลื่อน เลื้อน แวน แว่น แว้น โฮ โฮ่ โฮ้
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องพยัญชนะไทยนะคะ ทั้งหมด 44 ตัว ที่เราเอามาแบ่งเป็นทั้งหมด 3 หมวดหมู่ด้วยกันเรียกว่าไตรยางศ์อักษร 3 หมู่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ลองได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนะคะจะให้นักเรียนทำในหลักภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เล่มที่ 1 นะคะ โดยแบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด 4 หน้าด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหน้าที่ 2 ถึงหน้าที่ 5 ค่ะ ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ สวัสดีค่ะ